สวัสดีครับนะวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนเกี่ยวกับการใส่ใบมีดสำหรับด้ามมีดนะครับ มาดูวิธีการใส่นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือหักออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ คือพับลงไปเลย ก็จะเหลือแค่นี้ นะครับ โดย ถ้าจริงๆแล้วนะถ้า standard เนี่ย เดิมๆเขาอะครับ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับแต่สังเกตดีมันจะเป็นลักษณะ จะมีร่องริมให้ดู แล้วก็ยัดใส่เข้าไป นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ยกนิดนึง ลองดูดีๆนะครับว่าจะยากต่อการกันนิดนึง เพราะว่าในช่วงส่วนปลายตรงนี้ ดูนะครับ ถ้าส่วนปลายตรงนี้ จะเป็นลักษณะที่เราจะ ใช้ในการทำงาน เพราะฉะนั้นเราจะมีอีกหนึ่งวิธี นะครับ จะมีอีกหนึ่งวิธีนะใช้นะครับ โดย สังเกตไหมครับว่าไอ้มุมตรงนี้นะ เราจะต้องการ หักออกนะครับ มุมตรงนี้ ถามว่าไม่หักได้ไหม ถ้าไม่หักจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ถ้าเราดันออกมานะครับ เพื่อให้เห็นมุมเนี่ย ในส่วนปลายที่เราไม่ได้หักเนี่ย มันจะโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ จะทำความอันตรายของลูกค้าได้ เพราะฉะนั้น เราเลยต้องหักส่วนมุมตรงนี้นะฮะพับลงไป นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับพับทั้งซ้ายและขวา ก็จะเหลือแค่นี้ นะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็คือเราสามารถ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บถ้ามันร่วงนะครับ พยายามบีบตรงส่วนบริเวณตรงด้านล่างให้แน่นไว้ก่อน แล้วก็ดันขึ้นไป นะครับ ให้เหลือส่วนมุม นะครับ ช่วงนี้ นะครับ เหลือส่วนมุมช่วงนี้ แล้วพอสุดตรงมุมตรงนี้แล้วเนี่ย ให้โผล่มาประมาณสัก 2-3 นิ้วนะครับ แล้วก็ ดันล็อกขึ้นมาได้เลย เท่านี้นะก็จะได้ในส่วนของที่เราจะเอาไว้กันขอบนะครับโกนหนวดก็ได้นะครับ ซึ่งถามว่ามีความแน่นแน่นอนเนี่ยนะครับ ไม่มีหลุด นะครับ ไม่มีหลุด นะครับปาดซ้ายปาดขวาไม่มีหลุดแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับในการกันขอบนะครับ นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเทคนิคดีๆนะสำหรับ double เกียร์นะ